คันจิ 3 ตัวนี้จำยังไงนะครับ รู้สึกจะเส้นเยอะเหลือเกินนะฮะ แต่เราจะดูว่ามันมีส่วนประกอบคล้ายๆกันใช่ไหมตัวนี้นะครับ นี่ นี่ เธอเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าน่ะเธอเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า ไม่ใช่ ฉันเป็นคนแซ่เหวน่ะ แซ่เหว5เหรอ ไม่ใช่ ฉันเป็นแซ่เหว4นะ นี่คือเลข5นะ โกะนะ เอาขีดออกนิดนึงนะ เป็นแซ่เหว4ฉันไม่ใช่แซ่เหว5ใส่ปากเข้าไป แล้วเขียนเหมือนตัวปีใช่ไหม ตัวนี้นะ นี่คือแซ่เหวนะ แซ่เหวน่ะ ฉันเป็นคนแซ่เหว แซ่เหว4น่ะ ฉันไม่ใช่เกาหลีนะ違うよ違いますปล่อยฉันไปตามทางของฉันเถอะ เขียนแซ่เหวนะ แล้วก็ใส่ทางเข้าไป ฉันจะล่องเรือแล้วของฉัน違う違います
ไม่ใช่ ฉันไม่ค่อยใช่คนเกาหลี ฉันไม่ใช่แซ่เหวห้า
ฉันเป็นคนแซ่เหวสี่คนเกาหลีน่ะต้องตื่นเช้านะ คนเกาหลีต้องตื่นเช้า เพื่อจะได้เห็นดวงอาทิตย์10 เต็ม 10บางทีตื่นเช้าก็เห็นดวงจันทร์ด้วย อันนี้เช้าอาสะใช่ไหม อาสะนะ คนเกาหลีต้องตื่นเช้า เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น10 เต็ม 10ไง แล้วก็มีเชื้อสายมาจากแซ่เหวนั่นแหละ
คังโคคุ คังโคคุ Korea K K Korea
และเมื่อไปตามทางของคนแซ่เหวแล้ว เขาก็ไปยิ่งใหญ่นะ คนแซ่เหวใส่คนเข้าไป เป็นคนยิ่งใหญ่นะ เป็นคนที่น่านับถือนะ เอได้ เอได้ เอได้นะ
違う韓国偉いได้คันจิทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ จากแซ่เหวแตกออกเป็นคันจิ 3 ตัวนี้